สวัสดีครับตอนนี้เราก็เป็นต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดความรู้สึกของเพื่อนมสามทับหนึ่งกับเพื่อนมสี่ทับเจ็ดนะครับ
บางคน
มีความรู้สึกไงกับมะลิ ลงไปเลย
น้ำลายเข้าตา
โอ้บางเอกแม่เสียฟิวอย่างน้อยมันก็ได้แบบเรียนต่อไป
ต่อไปอะไรนะพูดอะไรนะ
เออต่อไปเป็นการ
อยากรู้อะไรอ่ะ ดูเอาแล้วกันต่อไปนี้ดีนะเอออย่าร้องไห้นะมึงไม่เคยร้องไห้ให้ใคร
เออเหรอเอกแล้วเมื่อกี้มึงทำอะไรเอก
น้ำลายเข้าตา
โอ้น้ำลายเข้าตา
มะลิหวัดดี เออ <laughs> คือแกก็จะไปอเมริกาแล้วเนาะ
คงไปแอฟริกา
ก็เขาอยากให้แกดูแลตัวเองดีๆเออขอบคุณนะที่เป็นเพื่อนกันมาคอยเตือน
เรื่องนี้ยิ่งต้องขอบคุณหนักเลยยิ่งเป็นเพื่อน
ช่วยเหลือกันมาตลอด
คิดหนักเลย
แกจะชอบบ่นชอบด่าเขาแต่เขาก็ชอบแกนะมัน
มาลีนมเล็ก มันด่าแน่
เขานะ โอเคสวัสดีมาลิก็ เป็นเพื่อนกันมาสามปีเนาะ
มากกว่านั้นก็ได้
บางครั้งก็แบบเอออาจจะมีแบบไม่ชอบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ ไม่ใช่ทั้งหมดเออแต่ก็แบบเราก็ยัง เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
อุ้ยจะร้องไห้แน่ใจเย็น
ก็ ไปก็ดูแลตัวเองดีๆเออที่นู่นมันหนาวเอาเสื้อกันหนาวไปเยอะๆก็ สุดท้ายก็เอออย่าลืมของฝากอะไรอย่างเงี้ยบ๊ายบาย
อย่าลืมของฝากเขาลืมบอก
สวัสดีวันนี้ รอบสอง ของขวัญที่ได้ไปอ่ะถ้าเผื่อได้แล้วนะอันนั้นอ่ะเรื่องสู่ชีวิตที่มันไม่น่าจะใช่นาฬิกาทรายแล้วหรอกคือตอนนี้ยังไม่ไปซื้อนะ จะไปซื้อเย็นนี้โอเคโชคดีเพื่อน
นี่แกไปอเมริกาแล้วขอให้โชคดีนะอย่าลืมเขานะเจอกันปีหน้านะบ๊ายบาย
สวัสดีมะลิ เออ เราแก๊ปจำไว้ชื่อแก๊ป ไปอเมริกาแล้ว แม่งไม่มีใครให้ล้อคำว่าหมาเลยจะล้อใครล้อทีมเหรอมันไม่ใช่หน้ามันไม่เหมือนมันเหมือนทีเล็กมากกว่า เออไปแล้วก็อย่าลืมติดต่อกันนะ อีเมล เฟซบุ๊ก หรือจดหมายก็ได้ เออไปแล้วก็โชคดีนะ
ขอให้โชคดีนะมาริจุบุจุบุ มาริวันนี้ลั่นหายไปไหนจบแล้วแต่มันจะปัดละ ต่อไปใครวะก็ได้อ๋อก็ได้
พูดอะไรดีวะ คิดก่อน เออ เดินทางปลอดภัยนะ ไปอยู่ที่โน่นก็ เจอเพื่อนที่ดีๆ อันนี้โชคดีจ้ะ
อ๋อก็วันนี้นะจะไปอยู่ต่างประเทศใช่ไหมก็ขอให้โชคดีเดินทางปลอดภัยเอ้า ก็ขอให้โชคดีนะคะเดินทางปลอดภัยแล้วก็ กลับมาปลอดภัย เจอกันปีหน้า บ๊ายบาย
มาลีกูรักจ้ากลับมาอย่าลืมกันคิดถึงกันเสมอเพื่อนๆรออยู่ปีหน้าเจอกันบ๊ายบาย
บ๊ายบายรออยู่นะรีบกลับมา
บนตีบลี อ่านออกไหมเนี่ย ไม่มีอะไรยิ้มอย่างเดียว อ่านแล้วกันนะ
มือออกอย่าบัง
เออ ถูกไหม จบแล้วบ๊ายบาย
มะลิ งงกันสิเขาทำอะไรเพราะอัดวิดีโออยู่เพื่อมะลิแล้วเนี่ย โชคดีมะลิถึงเราจะไม่เจอกันปีนึงแต่เราก็เป็นเพื่อนกัน โชคดี
มาลีสวัสดี เออแกคงจะรู้ใช่ไหมว่าเขาเป็นใคร <laughs> เออมาลีก็จะไปแล้วใช่ไหมล่ะก็ขอให้แกโชคดีนะมีความสุขมากๆก็ ขอให้มีแบบ moment แบบโอ้มีฟินอะไรอย่างนี้แกไปแล้วก็อย่าลืมเพื่อนทางนี้ล่ะกลับมาเจอกันปีหน้านะบ๊ายบาย
สวัสดีมาลี ก็เพิ่งเคยเริ่มคุยกันตอนม สามตอนไปสอบคณิตอยู่อุบล ก็ได้เล่นไพ่ด้วยกันเยอะก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรด้วยกันนะส่วนมากก็ เล่นไพ่ขอบคุณที่สอนเขาเล่นไพ่สอนโจทย์เขาละกันก็ไปนั่นก็ดูแลตัวเองดีๆรักษาสุขภาพอย่าปล่อยน้ำหนักมากแล้วก็ตั้งใจเรียนกลับมาเร็วๆโอเค ต่อด้วยปั่น
ดังๆดัง
ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งรู้จักมาลีแต่ว่าก็ ตอนแรกตอนแรกมาลีก็มาคุยด้วยก็รู้สึกว่ามาลีเป็นเพื่อนที่ เออ เพื่อนที่ ดีแล้วก็น่ารักด้วยเป็นเพื่อนที่น่ารักมากก็ขอให้มาลีโชคดี มากๆมีนค่ะ ก็ ก็รู้จักมาลี นานแล้วมั้งตั้งแต่มต้นแต่ก็ไม่ได้สนิทกันมากก็มาลีก็เป็นคนน่ารักดีนิสัยดีก็ขอให้โชคดีนะมาลี บ๊ายบายอ่าแล้วก็ขอบคุณที่ หาสถานที่บำเพ็ญประโยชน์ให้พวกเขาด้วยแล้วกันนะขอบคุณมากๆมาลี บ๊ายบาย
เจดิว เอาไอเจดิวเขาก็ได้ เออมาลีแกก็ไปเรียนอเมริกาปีหนึ่งใช่ไหมก็แบบ ขอให้แกแบบไปเรียนอย่างมีความสุขแล้วก็เดินทางปลอดภัย อีกปีหนึ่งเจอกันก็ อย่าอ้วนขึ้นนะเอออย่าอ้วนเข้าเขา
อย่าอ้วนเหมือนเจ๊บัวนะเดี๋ยวเจ๊บัวจะผอมลงแล้วนะ
สาธุ เออนั่นแหละก็ขอให้แกโชคดีแล้วกัน เจอกันปีหน้า
เอาเจนิวก่อนเลย
เออมารีแกไปก็ขอให้โชคดีนะ ถ้าเขาทำอะไรที่แกไม่พอใจเขาก็ขอโทษนะ เออ ก็ขอให้มีความสุขมากๆเดินทางปลอดภัยนะ กลับมาก็ อืม ไม่รู้อะไรอ่ะ เออ ไม่มีอะไรหรอก โชคดี บ๊ายบาย
มะลิเดินทางปลอดภัยนะ แกคงไม่ได้เล่นสงกรานต์กับพวกเขาสินะ เดี๋ยวเขาจะเล่นแล้วถ่ายรูปไปเผื่อนะ แล้วก็ โอ๊ยพูดอะไรดีอ่ะคิดไม่ออกแล้วอ่ะ ก็โชคดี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 เออ ตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนเรียนให้เก่งเหมือนเขานะ แล้วก็ไปนู่นก็ต้องสวยเหมือนเขานะ
เออใช่สงกรานต์
สงกรานต์เดี๋ยวเขาเล่นเผื่อจริงๆนะ แล้วก็ บ๊ายบายโชคดีเดินทางปลอดภัย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีมาลิมาลิเดี๋ยวมาลิเออ ก็รู้จักกันได้ไม่นานแต่แกก็เป็นเพื่อนที่ดีมาก ก็ ไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ ก็โชคดี เออแค่นี้แหละ
ขอให้วันนี้โชคดีนะจำหลิวด้วยนะหลิวที่สวยๆอ่ะ ก็ขอให้วันนี้เจอเพื่อนดีๆนะแค่นี้แหละ